แปลจากโดยเพจ Manhua lover ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ อาจารย์คนนี้โด่งดังมากเลยเหรอ ฉันกับเขาสนิทกันนิดหน่อย ครั้งนี้นัดนานมากถึงจะทานอาหารกับเขาได้สักมื้อ คนนี้เป็นดาราเบอร์ใหญ่ที่ออกจากวงการบันเทิงมาหลายปีแล้ว ชื่อเสียงไม่ได้โด่งดังมากนัก แต่ว่าหนังสามเรื่องที่แสดงล้วนได้รับรางวัลในเทศกาลภาพยนตร์ต่างประเทศ แฟนคลับล้วนเป็นแฟนๆหนังเก่ากันทั้งนั้น เธอชื่อว่าจงเจีย เธอเรียกด้วยความเคารพว่าอาจารย์ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์จง ระหว่างฉันกับเธอไม่ได้เป็นอาจารย์และลูกศิษย์กัน คุณโจเก็บที่เรียกเมื่อกี้ไปด้วย จงเจียนักแสดงรุ่นเก่าที่ออกจากวงการบันเทิงมานาน รบกวนคุณได้พิจารณาคำขอร้องที่ฉันโทรศัพท์ไปหาก่อนหน้านี้หน่อยเถอะนะ เตียนเตียนคือหยกเม็ดงามจะต้องรับการขัดเกลาจากคุณถึงจะกลายเป็นเธอในเวอร์ชันที่ดีกว่านี้ได้ พี่เป็นคนสอนให้ฉันเรียกว่าอาจารย์เองนะ ทำไมคุณโดนดุถึงกลายเป็นฉันล่ะ ในโลกนี้มีช่างหยกตั้งมากมาย ในเมื่อคุณโจเธอเป็นหยกเม็ดงามงั้นย่อมต้องมีคนเห็นอยู่แล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ได้รู้จักคุณนะว่าเป็นเกียรติของฉันแล้ว คุณโจมาได้ครึ่งทางแล้ว ทำไมถึงอยากเข้าวงการบันเทิงล่ะ มันเป็นเรื่องบังเอิญค่ะ ในเมื่อเข้ามาในวงการนี้แล้วก็ต้องมีทักษะการแสดงที่ดีถึงจะโอเค คุณช่วยพิจารณาหน่อยนะคะ ตามที่ฉันรู้มานะ นักแสดงในกระแสที่ไม่มีทักษะฝีมือ การแสดงก็ย่อมเป็นที่นิยมกันอยู่บ้าง คุณโจรูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้แย่ไปกว่าพวกดอกไม้ดังๆ พวกนั้น ทำไมต้องมาทุกข์ทรมานอยู่กับฉันด้วย ในเมื่อเป็นนักแสดงเนี่ยก็ต้องมีทักษะการแสดงถึงจะถูก ไม่ต้องถามหาเหตุและผล คำถามนี้ไม่ต้องหาข้อพิสูจน์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เด็กคนนี้ เหมือนฉันตอนสมัยเป็นวัยรุ่นเปียบเลย เสี่ยวเจิงมองเธอไม่ผิดจริงๆ เรื่องนี้ทำไมเกี่ยวข้องกับจี้เจิ้งอีกแล้วล่ะ กลับไปก็ถามเขาดีกว่า ขอบคุณนะครับอาจารย์จงเดินทางปลอดภัยนะครับ กลับไปต้องถามที่เจิ้งให้เคลียร์ว่าเกิดอะไรขึ้น รับเด็กน้อยนั้นไว้แล้ว นายคิดเองก็แล้วกันนะ ว่าจะตอบแทนความมีน้ำใจของฉันยังไง ลำบากคุณแล้วล่ะ ตอนฉันเจอเธอครั้งแรก ฉันคิดว่านายแค่ถูกทำเสน่ห์ให้หลงรูปลักษณ์ภายนอกนั้นซะอีก ตอนนี้มาคิดๆดูแล้วสาวน้อยคนเนี้ยเป็นคนมีความถูกต้อง นิสัยไม่เลวเลยแหละ แต่ดีจริงๆ เอาละในเมื่อนายกับผู้จัดการของเธอต้องการให้ฉันนำเธอไปงั้นก็เตรียมตัวทนทุกข์ได้เลย งั้นรบกวนคุณทำให้ผมทุกข์น้อยหน่อยแล้วกันนะ งั้นพรุ่งนี้เช้าฉันจะมารับเธอไปเรียนแล้วกันนะ แล้วตอนบ่ายก็กลับไปแต่ละคร รับทราบแล้วค่ะพี่เฉิน ทำไมถึงวิดีโอคอลมาฉันก่อนเนี่ย ฉันให้เธอตั้งค่าควบคุมประตูไว้ตอน8 โมงไม่ใช่หรือไง โอเค ที่แต่ก็มาตรวจสอบ คุณดูสิ ตอนนี้ไม่ใช่อยู่บ้านแล้วหรือไงอะ ฉันขอถามหน่อยสิ คุณเป็นอะไรกับจงเจียเหรอ รู้จักกับคุณปู่นู่นนะ เมื่อก่อนย่าเจอเคยสนับสนุนภาพยนตร์ของเธอเลย แล้วทำไมเธอถึงบอกว่าคุณไม่ได้มองฉันผิดล่ะ ฉันไปหาหล่อนก่อนหน้านี้แล้วเพื่อขอให้หล่อนสอนการแสดงให้เธอ ไม่อยากให้เธออายเกินไป ฉันอายอะไร วันนี้ตากล้องชมฉันด้วยว่าวันทั้งวันอะทั้งเชื่อฟังแล้วก็สวยด้วย จริงด้วยคุณจี้ จะกลับมาเมื่อไหร่เหรอ คิดถึงฉันแล้วเหรอ ถ้าคุณมาอาจารย์จงไม่น่าจะดุฉันมากนะ <laughs> ตอนนี้คุณหนุนหลังเก่งจริงๆนะ วันนี้เธอให้อาจารย์จงติวจากที่ถ่ายทำให้ตอนบ่ายมาอีกครั้งแล้วกันนะ ได้หรือเปล่า ฉันทำได้ จะรอเธอที่หน้าประตู ถ้าอาจารย์จงออกมาบอกฉันเกี่ยวกับเธอ เธอได้ตายได้ อาจารย์จงฉันมาแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันสอนเธอเรื่องการตีความอารมณ์ของคนก่อน หลังจากนั้นเธอก็แสดงฉันดูนะ มองดูก็รู้ว่าตอนเรียนเธอไม่ชอบจดแน่นอน ดังนั้นเธอแสดงให้ฉันดูนะ หากมีพรสวรรค์จริงๆไม่ต้องถ่ายละครรักๆใคร่ๆแบบนี้หรอก เดี๋ยวฉันจะแนะนำผู้กำกับหนังที่มีความสามารถให้ แย่แล้วฉันเกลียดพี่เฉินที่เปลี่ยนตัวตนของฉันเป็นคนใหม่ ไม่คิดว่าต่อมาจะถูกตำหนิ เธอแสดงออกมาไม่เลวเลยทีเดียว แต่ว่าหลายครั้งนั้นมันกลับว่างเปล่าเหมือนโพรงไม้ แล้วความชำนาญในการสร้างบทสนทนาอีก พูดภาษาคนได้หรือเปล่านะ เป็นใบ้เหรอ ฉันถามว่าเธอพูดภาษาคนเป็นหรือเปล่า นักแสดงคนหนึ่งที่พูดบทไม่ชัดด้วยซ้ำ ฉันว่ากลับไปพักผ่อนตอนนี้ยังไม่สายกว่านะ พูดได้ค่ะ เธอเอือกอะไรล่ะ ดูฉันแสดงนะ ตอนดึกเธอกลับไปดูการพัฒนาการแสดงซะนะ ต้องหาสองบทพรุ่งนี้ฉันจะสุ่มตรวจนะ ได้สิคะ ตอบไม่เสียงดังไม่ได้ทานข้าวเหรอ เพิ่มความรู้คุณธรรมอีก 5,000 คำ หลังจากนี้ต้องเขียนมันทุกวัน จำได้แล้วถึงออกจะออกไปได้ ได้ค่ะ เรียนมาตั้งเช้าแล้วรู้สึกไงบ้าง เป็นอะไรไปถูกตีมาหรือไงอะ อาจารย์โจงไม่จะดุไปบ้างแต่ว่าฝีมือการแสดงนั้นสุดยอดมากถ้าอยู่กับหล่อนท้ายที่สุดจะเรียนรู้อะไรได้อีกมากมายทีเดียวเลยล่ะ อาจารย์จงสั่งให้ฉันทำการบ้าน ไม่ใช่แค่อ่านหนังสือ2 บทฉันต้องเรียนคำคุณธรรม 5,000 คำในทุกๆวันอีกด้วย ก็เข้มงวดจริงๆแฮะการเรียนรู้คุณธรรมให้เสี่ยวโยช่วยเธอเขียนแล้วกันส่วนหนังสือเธอต้องอ่านเอง ทำไมคนที่ถูกทำร้ายถึงเป็นฉันทุกทีเลย ครับ เสี่ยวจงเขาสอนเธอเป็นการส่วนตัวใช่ไหม วันนี้ถ่ายได้ไม่เร็วเลยนะพรุ่งนี้สู้ต่อแล้วกันนะ เตียนเตียนมีพรสวรรค์ต่างหากแล้วแต่เรียนรู้มันด้วยตัวเอง ที่ไหนกัน จริงด้วยเสี่ยวเทียน นักแสดงหญิงอันดับ นักแสดงหญิงอันดับ2เกิดปัญหาที่ยากจะแก้ไขพวกเราเลยตัดสินใจว่าจะย้ายความสนใจมาที่นักแสดงหญิงอันดับ3ก่อน การแสดงวันนี้ของเธอพัฒนาขึ้นเยอะมากยินดีด้วยนะ ฉันบอกนายแล้วกันจริงๆแล้ว อะไรนะ พูดแบบนี้แสดงว่าตอนนี้จงจะเป็นอาจารย์สอนการแสดงเธอเหรอ นักแสดงในวงการจำนวนไม่น้อยอยากจะเรียนกับนักแสดงเก่าคนนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ของจงเจียวันหลังอาพ่วงกับมีการออดิชั่นก็สามารถเพิ่มการกลั่นกรองไปแล้วอีกชั้นหนึ่ง แต่ว่าคนส่วนใหญ่ยากมากกว่าจะได้เจอหน้าจงเจียสักครั้งยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องให้เธอได้นำ จริงด้วยแต่ว่าอาจารย์จงเข้มงวดมากนะ ฉันได้ยินมาว่าปลาต้มผักกาดดองร้านนี้รสชาติไม่เลว คุณน้าที่ทำอาหารมาแล้ว30 กว่าปีแน่ลองชิมดูนะ ประกาศข้อมูลนักแสดงหญิงหมายเลข3ฝากทุกคนดูแลด้วย พี่เตียนดูสิชาวเน็ตชมพี่ว่าเป็นสาวสวยจนรีเฟรชหน้าจอมีแต่ธุรกิจความงามแล้วเนี่ย ไม่ดีเลยถ้าไม่มีแต่บัญชีการค้ากับแอนตี้แฟนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแฟนคลับของส่งใจจูซะด้วย ในรูปจริงมาเปิดเผย โจทินเทียนนักแสดงหน้าใหม่ถูกเปิดเผยว่ามีความสัมพันธ์แบบคู่รักกับนักแสดงชายแซ่ซงสองคนนี้ใช้แก้วน้ำร้อนสลับคู่รักในกองถ่ายอย่างไม่เขินอาย ออกไปจากพี่สู่ของฉันนะ คัดค้านการแย่งซีนและสร้างสถานการณ์สุ่มสี่สุ่มห้า เนี่ยใช้ข่าวฉาวเพื่อตัวเองดังเหรอ มีเพื่อนในวงการบันเทิงคนหนึ่งบอกว่าเมื่อวานเกิดเรื่องขึ้นกับนักแสดงสาวยูอันน่าในกองถ่ายเหมือนคนที่ชื่อว่าโจจินเถียนอะไรนี่แหละเป็นคนทำ ไปทางแย่ๆซะแล้ว ตอนแรกที่ดูรูปความประทับใจแรกก็มีอยู่หรอก แต่คนนิสัยแย่ๆแบบนี้อย่าอยู่ในวงการบันเทิงเลย คืนนี้ไม่ต้องดูโทรศัพท์แล้วล่ะ เสี่ยวโยจะอยู่เป็นเพื่อนเธอนะ พรุ่งนี้เช้าเราจะจัดการแถลงข่าว ถึงยังไงคนพวกนี้ก็เป็นนักเลงคีย์บอร์ดที่มีแค่มือก็ได้แล้ว ถ้าฉันตอบกลับไปเป็นรายคนคาดว่าคงข้ามปีมือของฉันน่าจะพัง ติ้ง ข้อความท้วนชิงอู ถึงเวลานี้ยังปลอบใจฉันถูกกับเป็นพี่น้องที่รักกันจริงๆ และหลังนักแสดง สาวหน้าใหม่ น้องสาวดาราใหม่คนนี้คล้ายเธอมากเลย แต่ว่านิสัยของหล่อนนั้นแย่มาก ฮะ ตัวจริงอูฉันขอบใจเธอมากจริงๆ คนนี้คือฉันเอง เดี๋ยวจะกังวลนะ พี่สาวจ๋าพักพวกชาวเน็ตไปด่าพวกเขาเอง คนที่ส่งข้อความมาปลอบฉันเยอะขนาดนี้ ทำไมในนั้นไม่มีที่เฉิงเลยล่ะ เฉินอันจื้อเอ้ย เฉินอันจื้อ ส่งกล้วยมาให้ฉันซะ น่าดูแลแบบนี้เหรอ เรื่องนี้จะจัดการเรียบร้อยแล้ว <laughs> วันนี้ เรื่องนี้จะจัดการให้เรียบร้อยพรุ่งนี้แล้ว นายดูแลตัวเองก่อนนะ ดูแลตัวเองฉันโมโหจะตายก็ช่างเหอะ ห้ามสร้างปัญหาให้ฉันในการถ่ายทอดสดงานแถลงข่าวพรุ่งนี้เลย วันต่อมา ประธานที่ครับ เริ่มการถ่ายทอดสดของคุณผู้หญิงเริ่มขึ้นแล้ว เอาแท็บเล็ตมาให้ฉัน เดี๋ยวก่อน การถ่ายทอดสดนี้จะส่งของขวัญให้เธอได้ยังไง ประธานที่ครับ คุณกดรูปของขวัญในนี้ก็ส่งไปเธอได้แล้วล่ะครับ นายทำดีกว่าเดี๋ยวรอให้คุณผู้หญิงออกมาแล้วก็ส่งของขวัญที่แพงที่สุด ส่งจนการถ่ายทอดสดจบค่อยหยุด จรวด 101 ถึงความภาคภูมิใจขึ้นไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน มูลค่ารางวัล 5.16 ล้าน มูลค่ารางวัล 3,011 มูลค่ารางวัล 2,011 เตียนเตียนแนะนำตัวกับทุกคนหน่อยไหม อุ๊ยตายนี่มันเพื่อนโรงเรียนฉันนี่นา น้องเตียนในเว็บบอร์ดของโรงเรียนเรามีรูปเธอด้วย สวัสดีค่ะทุกคน ฉันคือโจจินเถียนนะคะ เตียนเตียน สวยๆอย่างเธอตอนเรียนอยู่มีผู้ชายมาจีบเยอะมะ ไม่มีเลยค่ะ ตอนที่ฉันเรียนน่ะ ฉันตั้งใจเรียนมากเลยค่ะ งั้นสามารถบอกสถานะความสัมพันธ์ในปัจจุบันของเธอหน่อยได้ไหม สถานะความสัมพันธ์เหรอ อืม ปัจจุบันฉันโสดค่ะ แล้วก็ไม่มีความคิดที่จะมีความรักจะทุ่มเทพลังทั้งหมดไว้ที่ งานในวงการบันเทิงค่ะ ช่วยด้วยจะน่ารักเกินไปแล้ว ผู้ชายข้างๆนั่นใครเหรอ แต่บนดีเวอร์ชอบคนที่ในใจมีแต่งานแบบนี้แหละ ขอร้องละเทียนเทียนอย่ามีความคิดอย่ามีแฟนเลยนะ ผู้หญิงคนนี้ปลอมมาก ขู่แม้กระทั่งประวัติศาสตร์การศึกษาเลย สามารถบอกความรู้สึกแรกที่เธอมาเป็นนักแสดงได้ไหม ฉันรักการแสดงมากค่ะ เหมือนคนปกติเลย ฉันไม่มีทั้งเงินและอำนาจ แต่ว่าฉันมีใจที่จะไม่ลดละความพยายามค่ะ เช่นเดียวกับการเรียน ฉันเชื่อมาเสมอว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นค่ะ แหละคำพูดนี้พูดออกจากปากของฉันแล้ว เมื่อวานในอินเทอร์เน็ตมีการเผยแพร่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับสงใจจู ไม่ธรรมดาเลย คุณช่วยอธิบายมาหน่อยได้ไหมครับ พระเจ้า สงใจจูมาแล้ว ฉันกับอาจารย์ส่งเป็นแค่เพื่อนกันธรรมดาเท่านั้นละค่ะ เขาดูแลฉันเหมือนน้องสาวมาตลอด ส่วนแก้วใบนั้นมันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ เทียนเทียนพูดถูกต้อง ได้โปรดทุกคนช่วยใจกว้าง รักและเอ็นดูเธอเยอะๆนะ หยุด ไม่ต้องกดแล้ว ช่วงนี้เป็นตอนที่อารมณ์ขึ้นลง เมื่อกี้ยังดีอยู่เลย แค่แป๊บเดียวทำไมจู่ๆก็โมโหอีกแล้วล่ะเนี่ย